สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ช่องไทเลยจะมาแบ่งปันบอนสีนะคะ ท่านใดเข้ามาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเราด้วยนะคะ ช่องไทเลยจำหน่ายบอนสีเป็นกระถางไซส์4นิ้วทุกชนิดทุกสายพันธุ์ราคา 50 บาท แล้วก็บริการแบบล้างราก 10 ต้นร้อยนะคะ 10 ต้นร้อยจริงๆนะคะ ค่าจัดส่งเหมา70 บาท ทั้งแบบกระถางและแบบล้างรากนะคะ เราใช้บริการขนส่งเอกชน KEX มีทั้งแบบโอนและปลายทาง สินค้าจะถึงท่านก็ขึ้นอยู่กับระยะทาง 2-3 วันนะคะ แต่ไม่น่าจะเกิน 4 วันนะคะ แล้วก็ ถ้าท่านใดรับแบบล้างรากนะคะ ก็ ถ้ารับ 20 ต้น เราจะแถมบอนมีชื่อให้ 5 ต้นเป็น 25 ต้นเลยทีเดียวนะคะ รับได้ตั้งแต่ 20 ต้นขึ้นไปนะคะ และก็ ถ้าท่านใดไม่สะดวกแบบเพิ่งเลี้ยงนะคะ อยากทดลองเลี้ยงก็รับแบบล้างรากไปเลี้ยงนะคะ ราคาถูกนะคะ แต่ บอนเราก็อาจจะมีหัวไม่มีหัวก็ขึ้นอยู่กับอายุของบอนนะคะ ถ้าไม่สะดวกให้ช่องไทเลยเลือกให้ก็ช่องไทเลยก็มักจะเลือกต้นที่ใหญ่ๆนะคะ แล้วก็บอนเก่าที่น่าจะมีหัวนะคะ ท่านก็ จะ บอนสีของท่านก็จะมีความปลอดภัย นะคะ แต่ตามที่ลูกค้ารับไปก็ปลอดภัย นะคะ เพราะว่า ปลอดภัยเกือบประมาณ 99% แล้วกันนะคะ ประมาณนั้นนะ มาดูกันเลย ถ้าท่านเลือกเองก็บางทีก็มันต้นเล็กนะเนาะมันมีจำนวนจำกัดนะคะ แต่ถ้าให้เราเลือกให้มันก็โอเค เราจะเห็นต้นเลือกต้นที่แข็งแรงนะคะ เนี่ยอย่างขุนศรีโคชโคงเนี่ยอยู่กระถางนานมากจนดินเละหมดแล้วดำหมดแล้ว ดินแบบเป็น เขาเรียกว่าขี้เลนน่ะนะคะ อันนี้หลอดใหม่มาก็ ป้ายแบบนี้เลย ถ้าป้ายแบบนี้ก็ประมาณว่าไกลทองประเสริฐอย่างเงี้ยนะคะ แต่ด้วยความที่ช่องไทเลยอ่ะ บางชิ้นน่ะรับมาในนามไกลทองประเสริฐ บางชิ้นก็คือขุนศรีโคชโคงผ่ารวมกันไปเลย เพราะไกลทองประเสริฐรับมามันไม่ป้ายนะคะ แต่บางตัวก็จะป้ายมาอย่างเงี้ย ท่านใดที่เคยรับไปก็จะเห็นความป้ายของเขากลายเป็นไกลทองประเสริฐก็มีนะคะ เพราะว่า บอนป้ายเนี่ยมันมักจะหลุดป้าย พอป้ายเรียกชื่อหนึ่งไม่ป้ายก็เรียกชื่อหนึ่งประมาณนั้นนะคะ ทับทิมชมพูนะคะ เป็นเม็ดเม็ดก็เป็นบอนเก่า จันฉายมี 2-3 กระถางนะคะ แล้วก็มี จังหวัดสงขลานะคะ กระถางนี้มีอะไรบ้างเล็กๆแต่มีน้อยนะคะ ต้นเล็กแต่มีน้อยคือมีกระถางเดียวอินทรรังสรรค์อ่ะป้อมพระราชวังส่วนอันนี้นางกากนาศูนย์ยักษ์ ที่ไปคาบอะไรนะข้าวทิพย์อ่ะ มาให้นางมนโทนะคะ ไปแอบจิกข้าวทิพย์ของไอ้นางเกาสุริยาน่ะนะคะ ก็ นางเกาสุริยากินข้าวทิพย์ก็ได้พระรามเนาะนะคะ ส่วนนางมณโฑก็ได้นางสีดา ก็ให้นางกากนาสูรนะคะ นางยักษ์กาเนี่ย ไปขโมยมาเนี่ยถ้าท่านใดจะรับเขามีประวัตินะ ที่ช่องไทยเลยสะสมก็ชอบตรงนี้แหละเพราะเป็นคนชอบวรรณคดีนะคะ กัณหาชาลีนี่ก็ลูกพระเวสสันดรกับนางมัทรีเนาะนะคะ เนี่ย ทับทิมสยามบอนเก่าสยามจะเป็นแดงแต่ถ้าชมพูก็เม็ดชมพูนะคะ มันจะมีอสงไขยเขาบอกว่าถ้าไม่ป้ายเนี่ยมันจะเป็นเจ้าพญานาหมื่นเนาะมันจะกัดชมพูมาอย่างเงี้ย ก็อันนี้ก็เช่นกันช่องเทเลยได้รับมาในนามอสงไขย เลี้ยงไปเลี้ยงมามันก็หน้าเนี้ยก็เลยผ่ามันซะเลยนะคะมี 2-3 กระถางนะคะ อสงไขย แผงหรือเจ้าพญานาหมื่นนี่แหละอามิตรไมตรีมีกระถางหนึ่งนางผีเสื้อสมุทร ผีเสื้อสมุทรน่ะนอกจากจะเป็นเมียยักษ์ของพระอภัยมณีแล้วเนี่ย เขายังเป็น ยักษ์ลาดตระเวนน่ะ ของกรุงลงกาน่ะกรุงลงกามันจะเป็นเกาะใช่ไหมคะเนี่ยจะมีนางวิชุดาผีเสื้อสมุทรนาง อากาศตะไลอย่างเงี้ย น่าจะอากาศตะไลนะ <laughs> ถ้าจำไม่ผิดนะคะเนี่ยนะคะ เหลืออากาศตะไลเนี่ยนะ <laughs> ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่ช่องเลยอยากได้นะคะ มันยังไม่มีเนาะ ว่าไปละ อันไหนอีก ราศีสิงค์ค่ะ ด่างที่กาบใบนะคะด่างที่กาบใบแต่ใบนี่ด่างช้านะต้องรอ สุมาอี้ ตับ สามก๊กก็เหลือ 2-3 กระถางนะคะ ก็ มีตัวเนี้ยพลายเพชร สองใบนี้อยู่กระถางเดียวกันแต่น่าจะลงหัวนะคะเพราะว่ามีสองก้านแต่ไม่มีก้านไหนท้องเลยน่าจะยุบลงหัวพอยุบไปเขาจะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม ยุบไปก็จะมี หลายหน่อ จริงๆบางทีมันก็หัวเดียวแหละ นะคะยุบไปก็ขึ้นมาใหม่แข็งแรงกว่าเดิมเดี๋ยว ถ้าใครจะรับอันนี้ก็รับได้นะคะพลายเพชร ต้นนี้ถ้าจะรับก็รับได้นะต้นนี้กำลังยุบ แต่ถ้าจะรับต้นนี้ก็รับได้อยู่แต่ที่ช่องไฮเลยถ้าเลือกให้ช่องไฮเลยก็ไม่อยากจะส่งไป เดี๋ยวลูกค้าก็จะหาว่าเอาอะไรมาให้ก็ไม่รู้นะคะโจโฉก็เช่นกันนะคะ เหลือเนี่ยเหลือกระถางละก้านแต่จริงๆเขามีหัวนะคะเขาต้นโยงมากเหลือแค่นี้จริงๆนะคะโจโฉ เดี๋ยวขายพวกนี้หมดจะทำจำนวนใหม่นะคะ อันนี้ใบขาดแต่ว่ามันไม่สำคัญเพราะว่าสำคัญที่ ก้านนี้เพราะก้านนี้เขาจะท้องแต่ใบนี้มันเป็นใบเก่า นะคะประมาณนี้ อันนี้อ่ะพระนครช่องไทเลยอ่ะจะเป็นคนเลี้ยงพระนครไม่สวยนะคะแม่พันธุ์ก็ไม่สวย ไม่สวยคือไม่โตให้เราเชยชมนะยุบไปอาจจะเพราะดินเราไม่ดีก็ได้ไม่ค่อยบำรุงนะคะ ยุบไปขึ้นมาใหม่ชอบยุบแล้วก็ขึ้นมานะคะเหลือแค่2กระถางนะคะดินจนดำเละหมดแล้วแต่ช่องไทเลยไม่เปลี่ยนใครจะรับตอนนี้ก็รับได้เลยนะคะ2กระถางพระนครไปเลี้ยงคู่กับนางไหม สวยคนละแบบนางไหมนี่จะเลี้ยงง่ายใบยาวแต่ว่าพระนครใบกลม อันนี้คือเจ้าสาว เจ้าสาวเนี่ยเพิ่งเอาออกมานะคะมี2กระถางนะที่ป้ายแต่มันป้ายนิดๆบอนป้ายนี่ช่องไทเลยจะทำจำนวนไม่เก่งหรอกนะคะ ส่วนหนุมานอาสามี2กระถางนะคะสวย สุโขทัยก็จะมี2ก้านนะบางกระถางมี2ก้าน อันนี้มี3นะคะ ถ้าจะรับก็ได้เลยนะคะเนี่ยเจ้าสาวอีกต้นหนึ่งส่วนอันที่ป้ายน้อยเนี่ยเขาเรียกว่าคุณหญิงใช่ไหม นะคะผ่าจากหัวเดียวกัน พริกกับเกลือต้นสูงใหญ่นะคะเอาไว้แถมละกันนะคะแถม5ต้นตรงนี้เลยนะคะจอมทัพ เห็นใบแดงๆอย่างเงี้ย โตขึ้นมาจะแดงเข้มนะคะใครชอบสายเข้ม ธาตุบางแก้วก็เหลือแค่นี้เองนะคะ 2-3 กระถางหนุมานถวายแหวนรู้สึกว่ามีกระถางหรือ2กระถางนี่แหละเจอที่นี่ที่หนึ่งนะคะทรัพย์เศรษฐีอยู่นี่มี1กระถางแต่เขาจะมีเพื่อนของเขาอยู่แล้วค่อยไล่ๆไปเนาะ อันนี้ต้นโตใหญ่ โตเร็วถ้าใครอยากเลี้ยงบอนที่แบบ ทันใจอ่ะ <laughs> ทันใจคืออยากเห็นความโตความ กัดความหน่อเยอะๆอ่ะ ต้องอินทรชิตหน้าทองต้นนี้นะคะทำจำนวน ได้ดีมากนี่เหลืออีกกระบะหนึ่ง กล่องหนึ่งที่ช่องทีเลยยังไม่เอาออกมานะคะดันกล่องออกมาแล้วนะคะยาวโย่งเลยเพราะว่าเดี๋ยวอยากจะ ขายจำนวนนี้ออกไปให้หมดก่อนนะคะเอามาแล้วก็คือช่องไทเลยมันมีตู้อยู่แค่นี้ นะคะตามที่เคยแจ้งมานั่นแหละ ถ้าเคลียร์ในตู้ไม่หมด ก็ไม่อยากจะเอา ต้นใหม่ มาใส่ นะคะ มันไม่มีเรื่องของเรื่องก็คือมันไม่มีนะคะ ก็ไม่อยากจะเอาต้นใหม่ออกมาจากกล่อง มันไม่มีพื้นที่ก็คือมันไม่มีพื้นที่นั่นแหละ ก็ขอความ เห็นใจลูกค้านะคะรับ ช่วยช่องเทเลยเยอะๆนะคะเนี่ยต้นใหญ่ไม่ผิดหวังนะคะบางกระถางมี2ต้นช่องเทเลยก็ให้ไป2ต้นไปเลยไม่มีว่ากระถางนี้มี2ต้นช่องเทเลย นับ เป็นต้นๆเนาะปกติถ้าเราจะขายมันก็ นับเป็นต้นอยู่แล้วแต่ถ้ากระถางไหนมี2 นะคะ เราก็ให้ไปเลย คือมันมีเยอะอะนะคะ มีเยอะก็แถมไปให้ไปแบ่งปันกันไปเอาไว้ก็ไม่รู้จะเอาไว้ตรงไหนนะคะ บางท่านรับอินทรชิต2ต้น แต่เผอิญเอา2ต้นเราก็เอา2กระถางออกไปละแต่กระถางหนึ่งมี2ต้นท่านก็จะได้ไป3ต้นเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่เคยรับจะรู้นะคะจะรู้ว่าช่องไทเลยมีแต่แถมนะคะ ไม่ขาดทุนนะคะ ถ้ามีจำนวนนะ <laughs> นางเสือไอ้ไม่ใช่ดาวเพียงดินเหลือ2กระถางนะคะส่วนอันนี้นางวาลีเดี๋ยว กำลังทำจำนวน ใบกัดไก่เก่านะแต่น่าจะมีหัวไหมไม่รู้นะคะมีกระถางเดียวเราเขาสวยกว่านี้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวแบ่งดีกว่าเดี๋ยวมีอะไรแบ่ง มีเดือนตุลาคมเดี๋ยวแบ่ง1กระถางนะคะเดือนตุลาคมแบ่ง1กระถาง รู้สึกว่ามียักษ์ เดี๋ยวดูก่อน เอาออกมาขออภัยนะคะ ไม่ได้จัดบอลเนี่ยเดือนตุลาคม พอดีช่องไทยเลยเก็บไว้ทำแม่พันธุ์แล้วนะคะถ้าอันไหนช่องไทยเลยเก็บแม่พันธุ์แล้วจะแบ่ง อันนี้ยักษ์ตรีเมฆก็มีกระถางหนึ่ง เอาไว้แถวนี้นะคะจะได้ดูง่าย ยักษ์ตรีเมฆแบ่ง1กระถางมันมี1กระถาง ตุลาคมก็มี1กระถางที่แบ่งได้ พายจันเหลือ2กระถางนะพายจันก็พ่อ พายแก้ว พายแก้วก็พ่อพายงามเนี่ย พายงามก็ พ่อพายเพชรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีเป็นตับเลยนะช่องให้เลยชอบเป็นตับชอบกินตับเอ้ยไม่ใช่ชอบสะสมตับนะคะ อันนี้ ฮกหลง สวยๆนะคะมีกระถางเดียว รัตนสินป้าย น่าจะหัวใหญ่นะหลอดใหม่กำลังมา มันขึ้นมาแล้วมีก้านเดียวไปเลยนะคะมีกระถางเดียวด้วยนะคะ อันนี้ พลายเพชรโผล่มาจากไหนไม่รู้เนี่ย เอาไปไว้กับเพื่อนดีไหมเนี่ย ส่วนนางเรไร นะคะนางเรไรก็มีนะคะ แล้วก็มี อะไรอีกมาตู้นี้ ฝั่งนี้หมดละ อันนี้จะมีสุนทรภู่ อันนี้สูงใหญ่ก็จะมีต้นเล็กๆอยู่2กระถางนะคะ นินเสน นินเสนไม่ใช่ลิงนะคะ มีกระถางหนึ่งเนาะที่โตๆอ่ะ สีสองรักพระธาตุสีสองรักแต่มี2ก้านนะคะ กำลังโตถ้าใคร เนี่ย จะสวยมากเลยอะ ท่านจะรักเลยสีสองรักใบเขาก็เป็นแบบ เขาเรียกว่าใบไทยใบเป็นรูปหัวใจใบพลูอะไรอย่างเงี้ยใบเขาจะสวยนะคะ กวนอิม กวนอิมนะคะมีเยอะนะคะแต่ว่าประมาณ 2-3 ก้านนะคะสหัสเดชะก็มีเมื่อกี้ลืมพูดถึงสหัสเดชะก็มีแบ่งน่าจะ2ก้านอยู่กระถางหนึ่งจะแถมม้าสีหมอกนะคะ5กระถางนะคะ แถมมีพริกกับเกลือกับม้าสีหมอกเลยนะคะ อันนี้เจ้ากรุงอังวะแต่น่าจะแผลงนะคะไม่มีกาบ ใบก็จะประมาณนี้เจ้ากรุงอังวะเนี่ยบอนกาบเนี่ยเขาก็จะมีแข้งแบบนี้นะคะ เมืองนครพนม ตับจังหวัดนะคะ เนี่ย ก็ 2-3 ใบ อันนี้หนุมานถวายแหวนอีกต้นหนึ่งมีต้นนั้นต้นหนึ่งเนาะแสดงว่ามี2ต้น มีอะไรอีก ที่แบ่งได้ ราหูล้อมเพชรเนี่ย ก็จะหา 2-3 ก้านให้ละกันนะคะ เอ๊ะอันนี้อะไรเนาะ อ๋อบันดาลทรัพย์ บันดาลทรัพย์ โผล่มากระถางหนึ่ง ขายนะแต่จะยกออกมาเอาไปไว้กับเพื่อนเขา เพื่อนที่ เอาไปไว้กระบะที่ มีกระถางเดียวอะไรประมาณนั้น เนี่ย อะไรนะ ทรัพย์เศรษฐีอีก 2-3 กระถางที่ว่านะเพื่อนเขามีแล้วนะคะ ไก่เกษมทรัพย์ มีไม่เยอะนะคะถ้ามีแล้วให้รีบรับเลยถ้าเจอแล้วให้รีบรับเลยรีบทักเลยนะคะอันนี้ไก่ฝรั่ง คือช่องไทยเลยลืมปิดสแลนน่ะลืมคุมสแลน ไหม้เลยนะคะ แต่ความไหม้ของเขาไม่เป็นปัญหานะคะ มันอยู่ที่หัวกับรากนะคะ จะทำให้เจริญเติบโตอันนี้ไก่อมรินทร์นะคะ พญาครุฑ เนี่ยทรัพย์เศรษฐีอ่ะ อันนี้ไม่รู้ว่ายุบไปขึ้นมาใหม่มีหัวหรือเปล่า ขึ้นมามันจะกัดอย่างนี้อ่ะ แก่ตัวไปเดี๋ยวไปดูต้นนั้นก็เจอฟ้าเจอฝนก็ ผิด ไปบ้างนะคะไม่โต อันนี้เขา ด่างดีมากแต่ก็ มีปัญหานะคะ ถ้าใครจะเลี้ยงก็รับ อาจจะมีหัวก็ได้นะคะเนี้ยอินทรจักร อันนี้ เขากัดสีเขาด่าง แต่ว่า ถ้าอันนี้เขาก็กัดสีน้อยนะคะออกเขียวๆ ต้นใหญ่ ทักมานะคะ ในนี้จะมี ขุนแผนโอ้ยสะท้อนแสง มี สาวสันกำแพง ทรัพย์เศรษฐีก็อยู่นี้ก็มีเยอะมีจำนวนเยอะอยู่เนาะ อันนี้โผล่มาก้านเดียวแต่ก่อน ลูกค้ารับไปน่ะดีใจกับลูกค้ามากได้ต้นใหญ่มีหัวด้วย ยักษ์ อันนี้น่าจะเป็นเบญกายเป็นเบญกายนะคะ ยักษ์จะโตไวแตก กอดีหัวใหญ่ไวนะคะ ก็จะมีตะวันชิงพลบ นะคะ มีจำนวนอยู่นะ ม่วงมงคล นะคะ ใครต้องการให้แถมชายชนไม่ป้ายก็แจ้งนะคะ เพราะฉะนั้นของแถมจะมีชายชนไม่ป้ายม้าสีหมอกแล้วก็พริกกับเกลือ นะคะ ประมาณนี้ เนี่ยทรัพย์เศรษฐี มันตากแดดตากฝนตากฝนนะคะ ยุบไป เนี่ยเขาจะกัดอย่างเงี้ยทรัพย์เศรษฐี โอเคนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ไก่ฝรั่งนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ